สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับผม วันนี้ส่งมอบรถตู้ วี ไอ พี เต็มระบบนะครับ
ฉันจะเสกรายมนต์ให้สะกดมนต์ไตรรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูออกมาเลิกเกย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 
ลูกค้าจากพระประแดงนะครับผม วันนี้มารับสุดหล่อกลับบ้านนะครับผม แต่งใหม่นะครับวี
ขอให้เธออย่าไปหลงรักใครแล้วแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู
ไอพีเต็มระบบ แอร์หลังไมโครบัสนะครับเบาะวีไอพีเก้าที่นั่งนะครับผม
นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู
คันนี้ไมล์หนึ่งแสนนะครับผม ปีหนึ่งเจ็ดเกียร์ธรรมดานะครับ
การจะเสกให้รักจะเสกให้หลงคนอย่างเธอมันอันตรายระไว้ไว้ใจเธอ
วันมาจองทำสัญญานะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับผม สียังไม่ได้เก็บนะครับ
บอกให้ฟัง
ลูกค้าติดตามกันมานานครับผม เชื่อใจกันนะครับ
แต่ฉันนั้นรับประกันว่าฉัน
แต่ก่อนเป็น เอฟ ซี วันนี้เป็นลูกค้ากันแล้วนะครับผมยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ
รู้ ความรักกู
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจ พี พี รถตู้นะครับผม
จิตตังคิดจัง
บอกวิธีการเล่นนะครับผม ระบบไฟนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะครับ
รักกูหลงกูเอาแต่พำเพ้อหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาเสกคาถา
คันนี้จัดไฟแนนซ์ไปนะครับ รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม
ใครแล้วแต่กูคนเดียวคนนี้
ซื้อพรบให้ใหม่นะครับ หนึ่งฉบับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ
นึกถึง
เครื่องมือแม่แรง book service มีครบนะครับผม รถตู้ วี ไอ พี เรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดกดติดตามเราไว้นะครับ ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เพจ Facebook ช่องทาง TikTok นะครับผม
ลองแล้ว
เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
ต่อยเธอนั้นรัก
เราจะมีรถตู้เข้าใหม่อัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับผม เปิดบริการทุกวันนะครับผม ท่านไหนที่อยากเข้ามาชมรถตู้นะครับ เปิด จี พี เอส มาได้นะครับผม ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ด้านบนเปิดมาเลยนะครับ ถึงที่เลยนะครับผม ท่านไหนที่
ฉันจะเสกรายมนต์ให้สะกดมนต์ไตรรักกูหลงกูเอาแต่พำเพ้อหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาเสกคาถารัก
อยากสอบถามรายละเอียดนะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับเงินดาวน์ ยอดผ่อนนะครับผมโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า โทรเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม
ถึงแต่กูฉันจะเสกรายมนต์ให้สะกดมนต์ไตรรักกูหลงกูเอาแต่พำเพ้อหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาเสกคาถารักเพียงแต่กูเอามาลึกเกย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 
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปปล่อยรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอ้โห